มันสวยมากเลยค่ะ เห็นครั้งแรกเนี่ยแล้วชอบมากดีไซน์สวย แต่พอได้นั่งเนี่ยดีกว่าที่คิดอีกค่ะ สวัสดีค่ะ โย Aryoki ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นนางแบบค่ะ แล้วก็เป็นดีไซเนอร์อยู่ค่ะ ผ้านุ่มแข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ เบาะกว้างพนักพิงเนี่ยเต็มหลัง ปรับสูงต่ำได้ไม่ปวดขาเลยค่ะ ฮะ ตรงไหนคือ lumbar support คะ
ตรงหลังอะค่ะ
อ๋อ ตรงนี้นี่เอง กระชับหลังดีมากๆเลยค่ะ นั่งนานๆเนี่ยสบายสุดๆ จะปรับเอนเนี่ยก็สบายมากเลยค่ะ เท้าแขนหุ้มผ้าวางแขนแล้วชอบมากเลยค่ะ พับเก็บก็ได้สะดวกสบายมาก จะลุกขึ้นหรือว่าจะเก็บของเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะ อยากให้ลองเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ย work from home กันที่บ้านเนี่ยต้องลองเลยนะคะ นั่งสบายดีไซน์สวยโยเนี่ยประทับใจสุดๆเลยค่ะ